Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run.
โดนดิ
เนี่ย
จูบยาก
กล้องพี่เจอฮอแล้วพี่จะขึ้นฮอ
ตำรวจมันวิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวโชว์ดิโชว์ขึ้นไปดิขึ้นไปดิ
มันไม่โดนมันไม่โดน
ปีน ปีน ปีนกดอะไรเอาฮอขึ้น
กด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 
โชว์ดิไอ้โชว์ไปอุ้ย
ตัวเรื่องไม่โดนกด W ค้าง
อ๋อได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้ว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 
เราเดินไปข้างหน้ายังไงวะ
พี่ผม
กด
เท่พี่ไปอย่างนี้เท่กว่าพี่
แปดเลขแปด เลขแปดเนี่ยห้า
ฮะ
ตรงที่
แปดกับห้า
ตรงน้ำล็อกครับพี่
โอ้โหเล่นยากสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยต้อง
นี่เหรอ
ไปไปไปโอ้โห
นี่พี่ของผมเท่กว่าไว้พี่
นึกว่า The Fast
ไปไปยังไงวะไอ้สัตว์
เอาจริงเราต้องแบบเป็นเครื่องบินบัมเนี่ย
เครื่องบิน
โอ้เล่นยากชิบหายใช้เมาส์ใช้เมาส์ control เอาไม่ได้เหรอวะ
เมาส์ control ได้คลิกซ้ายค้างแต่ยากกว่า เอาเฮ้ยกดผิด
เอาเขาทิ้งรถกูเฉย
โอ้โหโอ้โหโคตรยากโคตรยาก
โอ้โหเฮ้ยไม่พังเลย
เฮ้ยมารับมารับหน่อยมารับหน่อย
ยากโคตรโคตร
มารับขับไปไหนน่ะ
ไปแล้วกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยฟีนพี่ขับเป็นแล้ว
เฮ้ยให้ขับไปพูด
ไม่ทำไมพี่เรียนรู้เร็วจัง
เปิดเปิดตรงนั้นเลยโคตรเท่เอาไอ้ที่ไปไกลมันมา เร็วปีน
เรื่องยากชิบหายอ้าวอ้าว
โอ้ยชนทำไม
เผลอว่าระเบิดควันขึ้นแล้วเนี่ยว่าควันขึ้นปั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 น
ปีนจับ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 
ฟีนพี่ขับเป็นแล้ว
ไม่ได้ไม่โดน
โอ้ยแม่งเหมือนหลักการเดียวกับฮอจริงเลยนี่หว่า
หลักการ เอาพี่เคยขับมาจริงด้วยเหรอ
เคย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 
ปีนจับดิปีน ไอ้ที่มันจับยากเลยขนาดนั้นเลย
นี่คือแม่งระเบิดแน่เลย
เฮ้ยสนุกโอ้โหสุโคยเดสอิโตอิเต้
ปีน ไม่ต้องมาระเบิดข้างกูนะ
สลับหน้าที่กันเถอะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
อยู่บนหลังคา
ปีนปีนขึ้นมา
หลังคาไหนวะ
ขึ้นมา
โหเรามาไกลมากใช่ป่าวะน่ะใช่ดิมันต้องใช่เออใช่ตรงนู้น
ไม่อะโหเหี้ย ออกไงวะเนี่ยเหี้ย ตรงไหนออกอ่ะ
นั่นเดี๋ยวออกไม่ได้
แต่ต้องมีทางอีก
กู ไปหาเพื่อนๆของเรา
เอาไงเดีย โอ้โหแล้วดูยางด้วยดูยางด้วยปีนเราว่าเราต้องไป เราต้องไปกับฮอคันนั้นแล้ววะ
พี่มารับแล้วน้องๆ
เฮ้ยมีคนมารับ
ไหนจะจะดูว่าจะจอด
อู้เร็ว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 
เขาจะจอด
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวนั่นมันฮอตำรวจนะ
เออหอใครก็ไม่รู้อ่ะได้มาเมื่อกี้อยู่ไหนกันวะมองไม่เห็น
เห็นชื่อป่ะพี่
เฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางขวาในทางนี้นี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ้าวต้องโอ้โหต้องไปรับข้างบนด้วย what the fuck
เทปะล่ะ เอาเอาเอาเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักโอ้แล้วจะลงยังไงวะเนี่ย เฮ้ยมันไม่มีที่ลงขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ยเกือบตาย
เอา
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับตรงนู้นตรงนู้น มารับแล้วมารับแล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ให้อะ
น้องๆน้องๆขึ้นฮอน้อง
ตายไปแล้วหนึ่งศพพี่
ๆไอ้กล้องตายแล้วอ่ะ ไป let's go
มันโดดตามลงมามัน เสียงเหมือนเนื้อหมูตกอ่ะ
โอ้ย
อ๋อไม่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 
ไปแล้ว ไอ้กล้องอยู่ไหนวะทางซ้ายทางซ้ายกล้องพี่กำลังไปรับกล้อง
ไหน
มารับแล้ว
เดี๋ยวเสียงอะไรติดติด
ฮอมันโดนล็อกเป้าอยู่
ไหนวะ
กล้องลงมาตรงนี้กล้อง
พี่ไปไหนอะไกล
พี่มารับแล้วกล้อง
โอ้ยเหี้ยเลย
โอ้โอ้
กล้องพี่มารับแล้วกล้อง ตรงนี้เลยกล้อง
แล้วมันจะขึ้นยังไงพี่
มันต้องขึ้นได้วะนี่นี่อย่างนี้อย่างนี้เออ
ตำรวจเขายิงอะไรกันวะ
โอ้
แล้วเกิดกันข้างกันด้วยนะ
ว่าไงฟินไอ้กล้องก็ตายวะ
บอกบอกมันขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
โอ้ย ทำไมทำอย่างนี้ ไอ้ฟินทำไมทำอย่างนี้มาด้วยกันทำไมเฮ้ยตำรวจไม่เอาเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ เอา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 ทำไมกูไม่ติด
เฮ้ยมันยิงพี่ฟินฟินมันยิงพี่ฆ่ามันฟินฆ่ามันอืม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 
อ้าว
ฟินฆ่ามันฟินฆ่ามันฆ่ามันเอ้าทำไมยิงฟินวะ โอ้ยฟินพี่ขอโทษว่ะ พี่ผิดไปแล้ว
โดนโดนโดนตำรวจยิงตำรวจยิงเหี้ย
อ้ว เฮ้ยไปไปหาที่รวมตัวเปิดคลิปกันเถอะ
All that's left is a window to my soul. Come and get it.